กำนันดงเค็งลั่น ตากข้าวบนถนนผิด แต่คนโพสต์ก็ไม่ควรลงโซเชียล เชื่อทำเพราะไม่ชอบตน นายวรวุฒิ นาบำรุง กำนันตำบลดงเค็ง อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ให้ความเห็นต่อกรณีที่มีผู้โพสต์ลงโซเชียลมีเดียว่ามีชาวบ้านตากข้าวบนถนน พร้อมใช้ไม้หน้าสามตอกตะปูวางกันไว้ ไม่ให้รถเหยียบ ว่าไม่ควรโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย เพราะทุกคนต้องอยู่อาศัยกัน ไม่ควรเอาแต่ใจตัวเอง กำนันรายนี้มองอีกว่า คนตากข้าวเองก็มีความผิดในเรื่องการกีดขวางทางจราจรอยู่แล้ว ส่วนคนขับรถถ้าเหยียบข้าวก็มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์เช่นเดียวกัน นายวรวุฒิกล่าวต่อไปว่า ต้นตอของปัญหาเกิดจากการที่หน่วยงานที่ดูแลถนนไม่ให้ตากข้าวบนถนน เพราะถ้าชาวบ้านไม่ตากข้าวจะเน่า ส่วนพื้นที่วัดและโรงเรียนก็ไม่เพียงพอสำหรับตากข้าว กำนันรายนี้ตั้งข้อสังเกตว่าผู้ที่โพสต์ลงโซเชียลมีเดียอาจจะมีปัญหาหรือไม่ชอบตนอยู่แล้วก็เป็นได้ จึงโพสต์ไป และถ้าไม่โพสต์ก็จะไม่เกิดปัญหา ซึ่งทุกวันนี้โพสต์ที่ลงไปในโซเชียลมีเดียแพร่ออกไปไวมาก นายวรวุฒิยังบอกอีกว่าการตากข้าวของชาวบ้านที่ร้องเรียนมานั้น มีการตากแค่เลนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่2เลนตามที่เป็นข่าวแต่อย่างใด และตนประชาสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆว่าให้ตากข้าวแค่1เลน เพราะว่าถ้าตาก2เลนแล้วมีรถมาเหยียบก็ถือว่าผิดทั้งคู่ ทั้งคนเหยียบและคนตาก